พริกอะไรลูกใหญ่เบลอเบลา
อืมสูตรมัน อืม นี่
ดูมันจะออกมาเป็นอะไรนะ เต้าเจี้ยวเหรอ
ไม่ เดี๋ยวจะทำให้กินบอกก่อน ยังไม่บอก <laughs> ทำก่อนจะบอก ลองไปกินของเขาก็อร่อยดี ลองมาทำเองมันจะอร่อยป่ะ
สวัสดีครับอั้นอาหารบ้านๆพบกับเมนูวันนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นเมนูอะไรเนี่ย
น้ำปลาร้าหลุนกะทิ
ปลาร้าหลนกะทิ
อืม
ปลาร้าหลนกะทิ ส่วนผสมก็มีอะไรตะไคร้ พริกอะไรเนี่ย
พริกใหญ่พริกใหญ่พริกหยวกแดง
พริกหยวกแดง มีกระชายใบมะกรูด ใส่นี้ด้วยวะ
นะหมูสับ
หมูสับ
กับหมูต้มปลาร้ากะทิ
แล้วก็มี พริกอะไรนะพริกกะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยงแล้วก็ ของกินแก้มก็มีผักแก้ม ก็มีแตงกวา
มีผักอยู่ในตู้
แล้วก็ผักอยู่ในตู้ ดูมันรสชาติมันออกมาเป็นยังไง
ไปเอาน้ำตาลปี๊บออกมาให้หน่อย
เนี่ย
เดี๋ยวไปเอาเองก็ได้อืม
ตรงตำไหมเนี่ย
ไม่ต้องใส่
ใส่อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่เรากินไง เนี่ยเป็นชิ้น
งั้นไอ้ซี่โครงหมูเนี่ยก็เอาไว้วันอื่นนะ อันนี้อันเดียวก็พอ
ๆกินด้วยกันนี่แหละนี่ก็กินกับผักอันนั้นก็กินกับข้าวด้วยนะ แต่ก็คือ
หลายอย่างอันเดียวก็พอแล้ว
อ๋อ กินไปเถอะคือเอาข้าวเหนียวมาแล้วน่ะ ที่บอกได้บอกเอาข้าวเหนียวมาอยู่ อืม
อะไรหอมอะไรเนี่ยหอมแขกเหรอหรือหอมอะไร
ของเราหอมแดงบ้านเรานี่แหละ
ทำไมมันใหญ่เลย
มันก็มีลูกใหญ่ลูกเล็กเนาะแล้วแต่เราเลือกเอาเถอะ
นึกว่าหอมแขก
ไม่ใช่
แล้วไอ้พริกอย่างเงี้ยไอ้อย่างโคตรเผ็ดเลยเนี่ย
ทำถ้วยเล็กๆมันจะเล็กไม่ได้เนี่ย
มันไม่เล็กแล้วขนาดนี้
เขาบอกสูตรมาลองมาทำมาดู ไปกินของเขาอร่อย ปลาร้าหลุนกะทิ หมูสับ
เห็นพริกก็โอ้โหแน่เลยอย่างเงี้ย
มาทำกัน ไม่ช่วยได้เยอะ
อะไรหัวกะทิหางกะทินี่
หัวกะทิ เดี๋ยว
ใช้กะทิ
น้ำตาลอะไร
เป็นขวด กะทิสำเร็จ
ไป
ตั้งกระทะ อันนั้นทำอะไรเคี่ยวกะทิเหรอ
ในเคี่ยว
ตกลงจะทำอันไหนทำในหม้อนี้
ใช่หม้อเดียวเล็กๆใส่ทำไมละกระทะ
ไอเราก็มาถ่ายกระทะ
ใส่ไปเลยไม่ต้องเคี่ยวกะทิ ทำถ้วยเล็กๆพอ
ใส่หมูสับลงไป กะทิประมาณเท่าไหร่กะทิประมาณครึ่งขวด
ครึ่ง ครึ่ง
ก็ใส่หมูสับ ใส่น้ำตาลลงไปแล้ว ไม่รอกะทิเดือดมันเลย แบบนี้คือไม่ให้กะทิแตกมัน
ใช่
ถ้ากะทิเดือด มันร้อนจนมันเดือดมันก็จะแตกมันแต่เป็นแบบนี้กะทิไม่แตกมัน กินกะทิ
มีแค่
ใช้ไฟกลาง ใช้ไฟแรงจะไหม้ก่อน
มีจังอย่าเล่นของย่า อย่าเล่นของย่า
ผงนัว1ช้อนชา
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
แล้วก็ ผงปรุงรส หอมกะทิเยอะมากเลย
น้ำปลาร้า
นี่น้ำปลาร้า
โน่นตรงกลางอย่าเล่น ตรงกลางอย่าเล่นย่าบอกอย่าเล่น เครื่อง
เครื่องปรุงที่เตรียมเมื่อกี้ ใส่ลงไป หอมกลิ่นกะทิจริงๆเลย แค่นี้
ต้มให้มันเข้าเครื่องแล้วก็ มา
แล้วทำไมไม่ทำเครื่องก่อนต้มเครื่องก่อนนี่ไม่ใส่เครื่องที่หลังเนี่ย
เขาก็บอกอย่างนี้นะ
เจ้าของสูตรก็บอกอย่างเงี้ย
ทอดแหนม
ทีนี้อีกเมนูหนึ่ง อันนี้ ก็เรียกอะไรนะทอด
กระดูกหมูอ่อน แหนมกระดูกหมูอ่อน
อะไรนี่ แหนมซี่โครงหมู
ทอดมากินด้วย
ทอด กินกับข้าวเหนียว
ทอดมากิน ตอนนี้หมูเขา อืม
ต้องออกหวานนิดๆหวานหวานเค็มๆ
หวานไปอีกเค็ม
ใส่ปลาร้าเพิ่ม
หวานไป
พ่อ
อืม
เอาอันนี้ใส่ไหน
ไม่ต้องทำเดี๋ยวย่าทำเอง เอากรรไกรมาดีกว่า หมักมือไป มันจะเป็นย่างได้เรียบร้อยสุกแล้ว
ย่าจ๋า อันนี้ไว้ไหน
อืม มาดู ไปตรงนู้น
บัง
ไปตรงนู้น มันใช่แล้ว อืม
โอ้ร้อน ควันโฉเลย ใหม่ๆกับข้าวใหม่ๆนี่ เสร็จแล้วเรียบร้อยหนึ่งเมนู
หมูสับหลนปลาร้ากะทิ ปลาร้าหลน
ชื่อมันยาวจัง <laughs> หมูสับ หลนปลาร้า นะครับหมูสับหลนปลาร้า เดี๋ยวมาดูเมนูนี้ต่อไป ยังทอด
จานย่าบอกหนูไม่เล่น ทำไมหนูไม่ฟังย่าเลยนะ
ทำไมเสียงเป็นเงี้ย
อย่างไร
เนี่ย
ไฟ นั่นไงน้ำมันไม่เข้าหันมาตอนทอดหนูรู้น้ำมันมันไม่เข้า
มันตันเหรอ
เดี๋ยวมันก็หาย อาร์ตมันทอดอะไร
หัวแก๊สมันดัง
ไม่ได้ยินที่อาร์ต
ได้
ทอดกับข้าวผัดอ่ะ ยาทำข้าวผัด
ย่าเดี๋ยวจะทำไปให้อาร์ตย่าบอกจะทำก็คือ
พี่อาร์ต ทำกับข้าวกับเพื่อนอยู่หนูเห็น
จะทอดให้เหลือง
อืม หมูผัดละเอียดเลย จะเป็นคนไม่นะไปตรงนี้ น้องไม่ว่าอาร์ตมันกินมันเป็นอะไรไปกิน
ก็เป็นซี่โครงหมู ก็มีติดกระดูกอ่อนด้วย เขามาทำเป็นแหนมนะกลายเป็นแหนมนะเอามาหมักเป็นแหนม แล้วมาทอดกิน ได้ข้าวเหนียวมา จากร้านเนี่ย เลยมาทอดกินกับหมู
เดี๋ยวดูได้ยัง ได้แล้วต้องคนบ่อยๆเพราะว่ามันเป็นอะไรเนี่ย เอากรอบไหมอ่ะ
ไม่
ได้แล้วไหมเนี่ย
ได้ครับเพราะว่ามันไหม้ เดี๋ยวตักมาพักไว้ก่อนให้มันสะเด็ดน้ำมัน นั่นไหม้หมดแล้ว
โอ้ไม่
มีกระเทียม
ไม่ ไม่ได้มีไฟ เจ็บ พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟแล้ว
ไป ยกเลย
มาแล้วมาแล้ว นี่ผัก มีมะเขือมีแตงกวา กินกับ หมูหลนปลาร้า
ปลาร้าหมู
หนูเอาน้อยๆนะ
หืม
หนูเอาน้อยๆ
แล้วก็นี่ แหนมซี่โครงแหนมซี่โครงหมู แหนมซี่โครงหมูอ่อน กินกับข้าวเหนียว แล้วก็ นี่แก้วใสๆ น้ำล้างคอ แล้วก็เด็กน้อยคนเนี้ย หัวหยอง มันทำอะไรเนี่ย นะ
มีตังนั่งเลื่อนออกไป
มันทำอะไร
ดูยูทูบอยู่
นะ
ดูยูทูบอยู่
มาดู YouTube ดู YouTube อะไรดูอะไรก็ไม่รู้นั่น มาหากินข้าวบ้านเขาใช่ไหม <laughs>
มีตังเลื่อนออกมาอีกสิยายจะได้นั่งด้วย
หิวข้าวมาหากินข้าวบ้านเขาได้ไหม
ลุกขึ้น มีตังมานั่งตรงนี้ยายจะได้นั่งด้วย
เตรียมข้าวเหนียวก่อน ลูก ข้าวเหนียวกินข้าวเหนียว กินวันนี้ก่อนตั้งใจอยากกินเลยอันเนี้ย แหนมซี่โครงหมู
อร่อยไหม
พอดีเลย ไม่เปรี้ยวมากนะ เมื่อวานกินก้อยขม สรุปวันนี้ แหนมหมู แล้วก็อันนี้ อะไรนะชื่อมันยาว
หมูสับหลุนปลาร้ากะทิ
หมูสับหลนปลาร้ากะทิ ได้สูตรมาจากไหนไม่รู้
ไปกินของเขา
เดี๋ยวต้องลองชิมดู
ไปกินของเขาอร่อยอ่ะ
ไปกินของใคร ลองดูก่อนลองดูก่อน ร้อนๆเลย
ต้องกินพริกด้วยแต่แซ่บ
โอ้ยยังไม่ลองพริกเลย
ได้ไหม
รสชาติก็จะ หวานนำหน่อย หวานเค็มแล้ว ก็ รสชาติของหมูเนี่ย แล้วลองอีก ได้เคี้ยวกระชายเข้าไปก็อร่อยเหมือนกันนะกระชายหอมกระชายอ่ะ เดี๋ยวลองอีกคำหนึ่งทีนี้ ใส่พริกเข้าไปด้วย เนี่ย พริกกะเหรี่ยง เป็นลูกโดด อร่อยอร่อย กินกับข้าวเหนียวก็ได้ <laughs> เข้ากันเนี่ยใครบอกว่ากินข้าวเหนียวเนี่ย เนี่ย เข้ากันเลย ได้กินพริกด้วย กินเครื่องเทศเนี่ย ตะไคร้ แล้วก็อะไรนะกระชายใบมะกรูดเนี่ยได้กินหมดเลยเนี่ย ลูกโดดเข้าไปด้วย ลืมเลย <laughs> หิวข้าว
ดื่มน้ำล้างคอเหรอ
ลืมเลยเนี่ย วันนี้เยอะนะ
กินเยอะแท้ แล้วก็นอนกรนเสียงดัง
นอนหลับแล้วแค่ได้ยินเลยนะเสียงคน เดี๋ยวสองที
เกือบครึ่งแก้วกินเยอะ ไม่ตาอาบน้ำยัง อาบแล้ว
อืม แซ่บแซ่บ มีตังค์กินดิ
กินสิลูก
กินดิ
นี่ไง
ไม่ทำอะไรไปดึงทำไมเสื้อ
อืมกินเลยลูกกินเลยกินพร้อมปู่อ่ะกินเลยลูก
อืม กินนี่ได้ถ่าย
กินย่าจะได้ถ่ายหนูกินด้วย
ออก YouTube เนี่ย นี่เลยอร่อยไหม
อย่าไปทำเสื้อจะขาด
อืม
กินที่ลูกอ่ะ
ลองชิมดูดิอร่อยไหมยืนลุกขึ้นยืนชิมเลย
เอากินกินย่าถ่ายอยู่
อืม
กิน
บอกว่ามายืนตรงนี้ก็ไม่ยืนไปยืนเบียดกันอย่างนั้นแล้วถ่ายยังไงล่ะ
นู่นน่ะยืนตรงนู้นจะได้เห็นหน้าหนูด้วยไง
เออ
เออ เอาแก้วออกเออนั่นแหละย่าจะได้เห็นหนูกินด้วยไง
เด้ อืม
หนูไปยืนตรงนู้นสิย่าจะได้เห็นหน้าหนูด้วย
กินอะไรบอกเขาว่าเอออร่อยไหมอย่างเงี้ย
เอาชิม เอาลองกิน
โอ้
ไหนย่าทำให้ เนี่ยเอาชิ้นเล็กๆก่อนสิคะ
อืม
เออเอาตักใส่ปากดู
อืมเฮ้ยชิมเลยชิมดูก่อน
เอาตักใส่ปากอร่อยไหม
อร่อยไหม มีฟันเคี้ยวอ่ะ
อุ้ยคำใหญ่พูดคำใหญ่เกินกินได้เลยลูกคำใหญ่เกิน
อืม
อุ้ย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 
เอาเลย
จับข้าวด้วย <laughs> ข้าวหล่นเลยอ่ะ อืม
ฟันก็ไม่มี
ยังไม่ทันได้เคี้ยวเลยอร่อยแล้วเหรอลูก
ฟันก็ไม่มี
อร่อยไหม อืม ปู่กินมั่งปู่กินมั่ง
อืม
กินคำใหญ่เกินหนูนะเคี้ยวไม่ไหวหรอก เด็กน้อยคนนี้รอกินข้าวด้วย เด็กหัวหยอง
ไม่รู้ร้อนท้องกับพริกหรือร้อนท้องกับไอ้น้ำล้างคอแล้วตอนนี้
น้ำล้างคอนั่นแหละเยอะเกิน
ร้อนวาบๆเลย
กินที่ลูกจะอมทำไมพากินข้าวเลย
อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ อั้นอาหารบ้านๆนะครับ เปลี่ยนจากย่าโมแปดแล้ว เปลี่ยนย่าโมแปดเป็นอาหารบ้านๆเพราะทำคลิปเกี่ยวกับอาหารเลยเปลี่ยนชื่อใหม่ เป็นอั้น อาหารบ้านๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจะได้ดูคลิปต่อไปนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ